สวัสดีค่ะ Guten Morgen สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ ในประเทศเยอรมนีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ อยู่ที่ไทยอาเซียช็อปค่ะ มาซื้ออาหารไทยค่ะ โดนๆจะมาทีนึงค่ะ ประมาณ 4-5 เดือนค่ะ เราก็เลยซื้อของเยอะนิดนึงค่ะ มันก็บ่นิดนึง มันก็เยอะเติบอยู่ค่ะ ข้าวก็ต้องสองถุงพู้นเด้อค่ะ ทั้งมาม่า ทั้งเส้นขนมจีน น้ำปลาร้า น้ำปลาค่ะ อาหารไทยทุกอย่างค่ะที่ซื้อมา แต่พิเศษหน่อยก็จะมีปลาหมึกที่เขาสไลซ์เป็นชิ้นวงกลมวงกลมนะคะ ปลาหมึกไซส์ใหญ่ขนาดก็ตกประมาณ 11 ยูโรหรือ 12 ยูโรประมาณนี้แหละค่ะ ปลาหมึกถุงหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเช้าๆค่ะ อยู่ในเมืองค่ะ ที่แฟรงก์เฟิร์ต ไทยอาเซียนช็อป เบิ่งนาฬิกานะคะ ซูมค่ะ เช้าจริงๆค่ะ เพราะว่าหยัง ถ้ามาสายละที่จอดรถหรือลานจอดรถมันก็สิหาที่จอดยากค่ะ ก็เลยมาแต่เช้า แล้วก็หนึ่งก็กลัวรถติดด้วยค่ะ ก็เลยพากันมาแต่เช้า เพื่อว่าตอนบ่ายๆเราก็สิมีนัดกับลูกค้าค่ะ
มีผงชูรสด้วย
คุณสามีหั้นมีนัดวันทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามาแพ็คของค่ะ ที่มีฮอดมะระนะคะ ทุกครั้งมาก็บ่มีมะระ แต่มารอบนี้มีมะระค่ะ ได้มะระด้วยค่ะ ก็สิมีผงนัวด้วยนะคะ ผงนัว ผงชูรสค่ะ เดี๋ยวก็สิมีเมนูทำตอนเย็นๆค่ะ ทำมะระต้มจืด แล้วก็มีฟิชโชค่ะที่ได้มา มื้อนี้ซื้อของเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สิมีพวกเครื่องเทศ พวกผงแกงมัสมั่นนะคะ แล้วก็มีผงเคอรี่ เขาเรียกหยังนะ ผงแกงพะแนงหมูค่ะ มื้อนี้ก็ซื้อมาม่าเยอะมาก เอาไว้มาต้มเวลาที่ว่าขี้เกียจทำกับข้าว มื้อนี้ก็เบิดไปประมาณ 100 ยูโรกว่านะคะ
Dem Streckenverlauf 4
ทีนี้เราก็เตรียมตัวกลับบ้านเลยค่ะ สองข้างทางขี่รถผ่านก็สิมีร้านขายผักผลไม้นะคะ ตามทางฟุตบาททางเดินค่ะ น่าจะเป็นของตุรกีค่ะ เป็นร้านขายผักผลไม้ ข้างฟุตบาททางเดินนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็สิมีแผงผักแผงหยังขายค่ะ แฟรงก์เฟิร์ต Winter Time. Hier hat Geschäft in Barfuß. Geschäft verkauft Gemüse, alles.
จึ๊บ วันนี้ก็ไปซื้อของมาค่ะ ของที่ได้ ช็อปไทยเหมือนเดิม ของที่ได้ก็จะมีมาม่า เฟรชโช แล้วก็จะมีเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงพะแนงหมู แล้วก็เคอรี่ แล้วก็จะมีเส้นขนมจีนแพ็ค อันนี้ก็เป็นผงนัว ถุงใหญ่ๆ เลยค่ะ ผงนัว แล้วก็เม็ดทานตะวัน อันนี้เฟรชโช ข้าวก็สิได้มา ข้าวก็จะได้มาสองถุง ก็สิมีน้ำปลา น้ำปลาร้าที่ได้มาค่ะ แล้วก็มีตะไคร้ นี่ก็คือของที่เราไปช็อปไทยมาค่ะ นี่ค่ะ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีฮอดมาม่าค่ะ เต็มไปหมด